ครับก็สวัสดีผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมบีบิมคุงนะครับ แล้วก็มาอยู่กับใครครับ Yos Kung ใช่ไหมครับเนี่ยผมมายืมโทรศัพท์ พี่ Yos Kung นะครับ วันนี้ผมจะมาทำลายบ้าน
เราจะมาแกล้งเพื่อนกัน
พี่พี่พี่อาร์มครับ พี่อาร์มอะไรนะครับ
อาร์มใส่ยอครับ
อาร์มสายย่อครับ
โอเคเรามาดูกันครับ
ครับเราก็มาเริ่มกันเลยครับขั้นแรกนะครับ เราก็ต้องทุบพื้นก่อนนะครับ เพื่อให้น้ำมันไหลเข้าได้สะดวกนะครับ
เซิร์ฟนี้เป็นเซิร์ฟ survival ที่เราเล่นกันเองนะครับผม
โอ้ยโอ้ยจมน้ำครับโอ้โหบ้านวันนี้อันตรายจริงๆนะครับ
เซิร์ฟนี้เราทำกันเองครับผมก็
ครับครับ
เลยอยากอยากจะมาแกล้งเพื่อนหน่อย
อ้าวอ้าวโอ้ยแล็ก
อาจจะ lag หน่อยนะครับผม
เพราะว่าแบบ แอปแอปเยอะนิดนึงนะครับ
ใช่ครับ เยอะมากๆโอ้โหดู
เดี๋ยวนะผมขอตรงนี้
ดู <laughs> สภาพบ้านก็สวยแล้ว
เดี๋ยวเรามามาเริ่มกันเลยมาเริ่มต่อ ครับเราก็ต้องขุดพื้นนิดนึงนะครับ พื้นมันดูไม่ดีนะครับเป็นพื้นเก่าๆหินอะไรก็ไม่รู้ พื้นผมนี่ยังสวยกว่าอีกพื้นไม้ครับเดี๋ยวผมจะพังประตูนิดนิดนิดหนึ่งนะครับ เนี่ยครับประตูจมน้ำไปแล้วครับ คุณยศครับคุณอย่าขำพลาดดิครับ คุณทำให้ผมขำไปด้วยนะครับ เนี่ย เดี๋ยวเตียงนอนเนี่ยเตียงนอนเดี๋ยวมันจะเดี๋ยวมันนอนไวเกินต้องให้มันนอนสายๆตื่นสายด้วยเนี่ยต้องเรียบร้อยก่อน ครับต่อไปก็จะทำบ้านลอยฟ้าครับ เดี๋ยวผมจะพาไปเป็นนั่นนั่น <laughs> โอ้ยผมตีปิดครับ จมน้ำไปเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวผมขอทำลายตรงนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมก็ทำลายตรงนี้แล้วผมก็ออก ออกทางใต้น้ำนะครับนี่นี่ขวานขวาน อ่าไปเราไปกัน เอา โอ้ยบ้านมันจะออกยากๆจริงนะโอ้ มาเรามาดูประตูลอยฟ้าที่ผมทำไว้ก่อนหน้านี้ครับ อันนี้ผมก็ใช้เวลาทำนานมาก <laughs> อันนี้เป็นแบบยังไงครับ ประตูหน้าบ้านมันนะครับผมเอามาทำเป็น ชั้นสองนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาแนะนำบ้านผมด้วยบ้านผมนี่ยังสวยครับ
โอ้แหลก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 
โอ้นิดนึงนิดนึง นี่ครับบ้านพี่บีมคุงนะครับ
<laughs>
เนี่ย ยอดเลยครับอลังการงานสร้าง
ไปดูไปดูบ้านผมไหมครับ
ผมก็ยังไม่ได้ทำอะไรมากอะไรคุณเขียนว่าอะไรเนี่ยบีบีมคุงอ๋อ
ของขวัญนะครับที่ผมทำไว้
อันนี้คุณทำให้ผมตอนที่ผมไม่ได้เข้ามาเล่นใช่ไหม
ใช่ครับ
ไป
ไปดู
เราไปดูบ้านพี่ยศกันดีกว่าครับ
โอเคครับ
โอ้ต้นอ้อยไข่เนี่ยแม่งเดี๋ยวว่าเบิร์ดทิ้งแม่งให้หมดเลย นี่ครับบ้านพี่ Yos Kung สวยอลังการสร้างเก่งกับผมอีก
ต้องไปดูของครับ
ดูของครับ ปั๊มมาหรือเปล่าเนี่ยครับ
นี่ครับ ไม่ปั๊มครับเล่นเองกับมือเลยครับผมโอเค ผมไปหาขุดเอานี่ครับ โอ้ สุดยอดครับบ้านผม
นี่คุณไปแอบอัดกับมันนี่
แต่แอปเปิลทองนี่ผมโกงแน่ครับ จริงๆครับ
ไปเป็นประโยชน์นะครับ
อ่า โอเคเราไปทำบ้านลำลายบ้านต่อไหม
เออเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเหลืออีกอย่างนึงครับ
ใจเย็นอย่าไปฆ่าสัตว์มัน
ไม่ใช่ครับ
อย่า
คือบ้านมันเนี่ยยังดูแบบต้องดูแบบวิวสูงครับวิวสูง
ใช่ ใช่ใช่มันดูมันรกๆยังไงไม่รู้ครับผม เราไปดูกันว่า
อันนี้เป็นทางบันไดบ้านผมครับที่ผมทำเองครับ
มัน ใช่ครับ มันจะเป็น
นี่ครับ ยังไม่สวยเท่าไหร่นะครับคุณยศครับ คือว่าไง ต้องทุบเตาถ่านมันทิ้งครับ
ใช่ครับใช่ครับ
ให้มันเผาอะไรไม่ได้เลยครับ
ใช่ครับไปโดดไปเลยครับ
โอ้ย
โอ้โหยแหม่บ้านอันตรายจริงๆ กดชิปไว้ครับ กดชิป กดชิปดิครับ
อุ้ยอุ้ย
อ่า ผมบอกแล้วใช่ไหม
ผมกดผิดครับขอโทษครับ
โอเคแล้วก็ขึ้นไปก่อนเลยครับ
โอ้บ้านมันนี่ไม่ไหวจริงๆนะครับเลย
โอ้โห บ้านนี่
เดี๋ยวนะไปดูในไปดูสวนผักมันก่อนครับสวนผักนี่โคตรสวยอะ
ทำไมผักมีกัน แค่นี้ครับ
คือมันหาเมล็ดยากครับมันบอกผมอย่างเงี้ย เดี๋ยวขออุดก่อน
โอเค เรามาช่วยมันทำครับ
เดี๋ยวคุณยศครับกระจกตรงนี้มันดูแบบเก่าๆไปนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผม
ใช่ครับผมก็ว่างั้นแหละ
เดี๋ยวว่างๆผมมาเปลี่ยนให้มันเดี๋ยวผมต้องขอทุบก่อน คือกระจกอะถ้ามันไม่ใช้นานมันก็เกิดสนิมนะครับ
ใช่ครับ เราก็ต้องทุบทิ้งเป็นธรรมดา แล้วก็ไปซื้อใหม่ครับ
เดี๋ยวนะมีอะไรที่พอวางได้ปะ
มีแต่ดินครับ
อ่าผมโอ้ยแบต
เอาแบตจะหมดครับผม เอา กดทำไมครับ เอากดเปิดเหรอ เปิดอะไรวะ
หมดประหยัดครับหมดประหยัด
อ๋อ
ทำให้แบตไม่หมดไปครับ
อ๋อ ครับครับครับคุณ
ไอผมขอทำอีกแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมก็จะจบคลิปแล้วโอ้ยแหลกเก่ง
แหลกจริงครับแหลกจริง
เดี๋ยวผมต้องไปทำหลังคามันให้ก่อนนะครับ
โอเค โอเคครับ นี่คือหลังคาที่ดีที่สุดมาครับ ที่ผมเอาผลิตภัณฑ์นี้มาจาก
เป็นของหายากมากเลยครับตรงนี้
ใช่ครับ ดินนี้เป็นดินที่โหด โหดมาก ดินชื้นนะครับ หายาก
แต่จริงๆมันก็จมน้ำไปหลายรอบครับมันเลยชีวิตครับ
ใช่ครับ
คุณอาร์มนี่เป็นคนคิดสร้างสรรค์มาก
ใช่ครับ ผมก็เลยต้องมาช่วยสร้างบ้านนิดหน่อย
คือเขาสร้างแบบแบบคิดสร้างสรรค์เกินไปครับ
ใช่ครับผม
สร้างสรรค์แบบไม่ไม่รู้อะไรเลยนะครับ
ใช่ครับ
คนเราถ้าเกิดจะทำบ้านเนี่ยมันต้องรู้แบบหน้าที่ว่าเวลาจะทำบ้านเนี่ยมันต้องทำอะไรมันเดินไปนี่โอ้โหพอมันสร้างบ้านมันไม่นอนบ้านมันเลยครับไปไล่นอนบ้านเขาผมก็เลยต้องมานอนบ้านผมหมั่นไส้ครับ
ใช่ครับ นะครับ เราก็ต้องมาช่วยทำบ้านธรรมดา มันจะได้มีบ้านดีๆใช่ไหมครับ
เดี๋ยวรอภาคต่อไปนะครับเราก็จะมาอะไรนะ
จะมาแกล้งเพื่อนต่อครับ
ครับเรา
โอเค งั้นคลิปนี้ก็
เราเราจะมาให้มันมันเห็นบ้านของมันครับสภาพ
ใช่ครับก็อย่าลืมติดตามตอนที่สองนะครับ
แป๊บนึงครับ
ก็อย่าลืมกดติดตามพี่บีบิมคุงด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะ
ครับ ก็
ทิ้งช่อง YouTube ไว้ข้างใต้ลิงก์ description นะครับ
ครับ
โอเค สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับ ไป ไปกันเลย
ไว้เดี๋ยวนะครับคุณยศครับ
อ่ะ จะดูอะไรอีกอะ
เขา คุณทำอะไรของคุณเนี่ยน้ำรั่วเนี่ย
ใช่ครับ ใครทำวะเนี่ย
ไอตีแน่เลยครับ
ใช่ครับ ไอตีครับ
เดี๋ยวผมขออุดก่อนครับ
มันเป็นคนจีนนะครับผม เอ้ย เออ เชื้อชาติจีนนะ เราก็ต้องเรียกมันว่าตี
อืม งั้นก็สวัสดีครับทุกคน
โอเคครับ งั้นว่าบ๊ายบายนะครับ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับ
บ๊ายบายครับ ครับ
บาย